บทที่สิบสาม
สาม
อักษรต่ำ
อักษรต่ำ
มีสิบสี่ตัว
มีสิบสี่ตัว
คอ
คอ
งอ ชอ
ซอ
ซอ
ทอนอ พอ พอ
ฟอ
มา
มอ
ยอ
ยอยักษ์ออกเสียงยอ รอเรือออกเสียงรอ ลอลิง ลอ วอแหวน
วอฮอ
ฮอโอเคลูกต่อไปเราจะอ่านคำผันด้วยไม้เอกลูกสะกดไปทีละตัวลูกทอ
ทอ เอาเทาไม้เอก
เท่า
เท่า
ครับพอ
พออพอไม้เอกพ่อ
ว
วออาวาไม้เอกว่า
ชอ
ชออชอไม่
ชออือ
ชื่อ
ไม้เอก
ชื่อ
ชื่อ มอ
เอไม้เอกแม่
ครับลอ
ลอ เอ
อ่าไม่ใช่ลูกเอและอาคือสระเอา
ลอ เอาเราไม้เอกเล่า
ยอ
ยออยอไม้เอกย่อ
ย่อใช่ลูกชอ
ชอ ชอ
เอและอาคือสระ
ชอเอาชอไม้เอกเช่า
เช่าใช่ไหม
ลอไอไลไม้เอกไล่ นอไอ
อ่าไม่ใช่ลูก
นอแอแนไม้เอกแน่
ครับ
นอเอานอไม้เอกเน่า
นั่งมิ้นเลย
ที อีทีไม้เอกที่ คออูคูไม้เอกคู่ รออรอไม้เอกล่อ
ชอ
แอแชไม้เอกแช่
แช่แช่แข็งแช่ไอติม คอ
คออาคาไม้เอกค่า
ยอ
ยออายาไม้เอกย่า
พอ
อ
อี
อีพีไม้เอกพี่
รอ
ไอไลไม้เอก
รอ
รอแอแลไม้เอกแล่
งอ
งอ
สระโอ
งออ
อะสระโอ
โองูไม้เอกงู